เป็นไงบ้างคะวันนี้คนไข้กี่คน
ทุกที่ทุกส่วนงานเนี่ยต้องเหนื่อยมากๆอยู่แล้วค่ะก็บางวันก็มีหนักบ้างเบาบ้างนะคะบางวันก็เหนื่อยจนข้าวเที่ยงเนี่ยก็ได้กินเป็นช่วงบ่ายๆเลย
จากที่เราสำรวจความสุขในการทำงานหรือความผูกพันกับองค์กรเนี่ยค่ะเราก็จะเจอว่าพยาบาลเราเองส่วนหนึ่งก็จะมีความเครียดในการทำงานแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้รับการยอมรับหรือมีคุณค่าในองค์กรเพราะฉะนั้นเราจึงเกิดเป็นโครงการที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกที่มีคุณค่าในการที่จะทำหน้าที่ของการเป็นพยาบาลเราก็เลยเกิดความคิดที่ว่าการที่น้องเขาได้รับเมสเสจแล้วส่งตรงถึงตัวเขาเลยแล้วเขาเปิดออกมาเป็นการ์ดที่เป็นเรื่องราวของเขาเอง เมื่อเขารู้สึกว่าเขามีความสุขเขาได้รับพลังทางบวกที่ดีเขารู้สึกมีคุณค่าต่อตัวเองแน่นอนว่าเขาสามารถที่จะส่งพลังทางบวกเนี้ยต่อเนื่องไปให้กับคนอื่นๆมันก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีกับผู้รับบริการคนไข้ครอบครัวเพื่อนร่วมงาน
บางทีก็ไม่กล้าที่จะพูดกันตรงๆเนี่ยค่ะตัวโพสต์อิทนี้ก็ทำให้เหมือนคนเราก็กล้าที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดมากขึ้นด้วยพอเห็นแล้วก็ทำให้ยิ้มออกมาบางคนทำงานเครียดๆอยู่เนี่ยค่ะก็เห็นแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน
กำลังใจแล้ว การที่เราส่งมอบกำลังใจให้คุณค่าซึ่งกันและกันมันทำให้เราก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมาด้วยกันมันยิ่งทำให้เรารักกันมากขึ้นอีก
เพราะทุกครั้งที่คนไข้เกิดอาการแย่ขึ้นมาเนี่ยทีมหมอทีมพยาบาลทีมกายภาพทีมอะไรก็ตามเนี่ยมาช่วยกันแล้วก็แสดงให้ญาติคนไข้เห็นว่า เรามีฝีมือที่จะยื้อชีวิตมาได้นะเราจะมีการ meeting กันทุกวันนะคะว่าเคสวันนี้ progress เป็นไงบ้างแผนการรักษาของเราเป็นไงบ้างญาติจะมีความรู้สึกว่าที่นี่ไม่ได้เป็นพยาบาลดูอย่างเดียวหมอดูอย่างเดียวแต่เขาจะเห็นภาพรวมว่าทั้งทีมช่วยกันดูในสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ เราพร้อมที่จะมาที่นี่เพื่อทำให้คนเชียงใหม่มีอีกโรงพยาบาลหนึ่งด้วยมาตรฐานที่เราคิดว่าเป็นมาตรฐานที่ดีที่เราจะได้นำมาจากที่สำนักงานใหญ่มั่นใจได้ว่ามาที่นี่แล้วการรักษาจะเป็นไปตามมาตรฐาน เราภาคภูมิใจในความเป็นทีมของ Multidisciplinary Team ที่เชียงใหม่ค่ะเราจะทำให้ทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยกลับออกจากโรงพยาบาลไปอย่างมีความสุข